คือการ warming up อย่างหนึ่งเท่านั้น งานวิจัยโปรเจกต์ต่อไปของศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาคือ นะครับจะศึกษาเรื่องการไหว้ครูนะครับว่ามี response อย่างไรต่อทาง physio response สิ่งที่เราจะดูคือดู heart rate ดูกรดแลคติกดูกลูโคสนะครับแล้วดูผลของการไหว้ครูว่า จะเหมือนกับการ warm up ในกีฬาชนิดอื่นหรือไม่นะครับฉะนั้นคือนี้โปรเจกต์ต่อไปซึ่งผู้ช่วยของเรานะครับก็จะมีอาจารย์บุญตาค้าขาย นะครับอาจารย์ประพันธ์ศักดิ์เดชศรีนะครับอาจารย์นนทพัฒน์บุตรศาสตร์นี่แหละนะครับที่เราจะทำงานร่วมกัน โดยที่มีนะครับว่าที่รองคณบดีคือท่านอาจารย์สมบัตินะครับได้ จะนะครับเป็นที่ปรึกษาของเรานะครับอาจารย์พยงและอาจารย์พันชัยด้วยครับ ท่าต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นการแสดงที่อื่น นะครับเราอาจจะต้องมีการบรรยายไปด้วยแต่การแสดง ต้อนรับท่านดรเราวันนี้คงไม่ต้องบรรยายเพราะว่าท่านรู้ดีอยู่แล้วในแต่ละท่า biomechanics ของมวยไทยวันนี้เราจะโชว์นะครับเพื่อต้อนรับคณบดีของเรานะครับเราจะรู้ว่าหมัดเท้าเข่าศอกกับการถีบมีความเร็วมากขนาดไหนซึ่งผลงานวิจัยที่เกิดจากห้อง biomechanics นี้เราได้นำเสนอแล้วนะครับในการประชุมวิชาการนานาชาติที่ผ่านมา จริงๆเราเตรียมคู่นี้จะไปโชว์แต่ไม่มีที่พักเลยเลยไม่ได้โชว์เราเลยจะโชว์ต้อนรับท่าน นะครับคณบดี นะครับขอเชิญชมครับ ทักษะการออกหมัดความเร็ว สิบเอ็ดจุดแปดสอง เมตรต่อวินาทีผลจากการศึกษา biomechanics ในห้องนี้ได้พบว่าความเร็วขนาดนี้สามารถสร้างโมเมนตัมนะครับทำลายกระดูกกล้ามเนื้อของคู่ต่อสู้ได้ทักษะต่อไปครับ ทักษะที่สองคือการตีศอก ความเร็วในการตีศอกค้นพบจากการวิจัยในห้องนี้นะครับ สิบจุดสามหก เมตรต่อวินาที นะครับซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่สามารถทำอันตรายคู่ต่อสู้ได้ถ้าเป็นนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นต้องใส่นะครับการที่ป้องกันศอกในมวยไทยอาชีพนั้นก็เปลือยอยู่ครับเพราะฉะนั้นนักมวยไทยอาชีพต้องมีสมรรถนะทางกายที่ดีโดยเพื่อที่จะสู้กับความเร็วศอกนะครับ ทักษะต่อไปครับ เข่าทักษะการตีเข่านั้นถึงแม้ว่าความเร็วจะไม่มากเพียงแค่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า เมตรต่อวินาทีแต่ด้วยน้ำหนักของขานะครับเมื่อแรงเมื่อรวมความเร็วกับน้ำหนักขาเข้าด้วยกันแล้วจะเกิดโมเมนตัมขึ้นมาเพราะฉะนั้นถึงความเร็วจะช้ากว่าทักษะอื่นแต่ก็สามารถทำอันตรายนะครับกับคู่ต่อสู้ได้ถ้าถูกจุดสำคัญทักษะต่อไปครับ การถีบถึงแม้ว่าจะใช้ในการป้องกันนะครับเป็นอาวุธที่ใช้ระยะยาวแต่การถีบนั้นถือว่ามีความเร็วพอสมควรถีบนั้นเร็วกว่าเข่านะครับ เก้าจุดศูนย์ห้า เมตรต่อวินาทีนะครับตอนนี้ทักษะของเราครบทุกห้าทักษะแล้วใช่ไหมครับต่อไป ทักษะนะครับในมวยไทยนั้นเราจะมารวมกันนะครับแล้วจะต่อสู้กันด้วยแม่ไม้มวยไทย ขอเสียงปรบมือให้กับ คณะแสดงของเรานะครับโอ้ท่านี้นี่เต็มเต็มอย่างครับยังมีอีก สุดยอดเลยครับ ภาพวิดีโอของเราได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเอาไปดูทีหลังได้ ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราอีกครั้งหนึ่งครับ